E-TECH มอบสวัสดิการดีๆให้กับบุคลากรทุกคนมาตลอดทุกปี และสำหรับผู้ที่มีอายุครบ 55 ปี หรือ 60 ปี ที่ต้องการจะเกษียณอายุในปีการศึกษา 2566 E-TECH ได้มอบเงินโบนัสเกษียณตามอายุงาน โดยบุคลากรที่มีอายุงาน 20 ปีขึ้นไป จะได้รับเงินโบนัสเกษียณอายุ 13.33 เท่าของเงินเดือน พร้อมโล่ทองคำ และบุคลากรที่มีอายุงานไม่ถึง 20 ปี จะได้รับเงินโบนัสเกษียณ 10 เท่าของเงินเดือน สวัสดิการมอบเงินโบนัสเกษียณอายุ บุคลากรทุกคนมีสิทธิ์ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ ผู้ช่วยอาจารย์ ตลอดจนพนักงานรักษาความปลอดภัย และแม่บ้านนักการภารโรง เพราะ E-TECH เล็งเห็นว่าขวัญและกำลังใจของบุคลากร ถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ในการขับเคลื่อนองค์กรให้ก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง สวัสดิการดีๆ E-TECH จัดให้